เราลอกออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ เหมือนร้านปลาเผาอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ย
อุ้ยอุ
มันลอก้มาเนื้อขาวๆครับ
ย อุ้ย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 โอ้โหเยี่ยมโอ้โห
เนื้อขาวๆโอ้มันลอก ลอกแบบโอ้ลอกแบบง่ายมากเลยนะ
โอ้โห
มันลอก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีสูตรพิเศษนะครับ ในการปิ้งปลาย่างปลานะครับ โดยให้เปลือกของปลาเนี่ยนี่ครับ ผิวของปลาเนี่ย เวลาเราจะกินนะครับ เราลอกออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ เหมือนร้านปลาเผาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับกันนะครับ ส่วนผสมที่เราจะใช้ก็มีอยู่สองอย่างครับ มีเกลือนะครับผม แล้วก็แป้งมันนะครับผม แค่นี้ครับ เอาครับ เราเริ่มวิธีแล้ว นี่คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าน้ำอะไรก็ได้ครับ น้ำเปล่า ใส่เกลือลงไปในน้ำเปล่าครับผม แค่นี้นะครับ พอครับ แล้วก็ทำการละลายครับ ละลายเกลือครับ อืม ละลายเกลือเสร็จปุ๊บประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เทลงไปในตัวปลาเลยครับ นี่ครับ เทลงไปในปลาแล้วก็ทำการคลุกปลากับน้ำเกลือครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนครับ
ไป ปลาตะเพียนปลาปีก
ไข่ด้วยใช่ไหมครับ โอ้ดูดินี่นะดูดีๆนะครับ
ปลาปีก
โอ
ไข่เต็ม้ต้อง
ไข่เต็มท้องจริงๆครับ ทุกตัวไหมครับ
ปลาตะเพียน คนเมียงก็บอกว่าปลาปีก
นี่ครับ ปลาปีกนะครับ คนเมืองแต่ว่าคนไทยเรียกปลาตะเพียนนะครับ
<laughs> ปลาปีกไข่เต็มต้องสามตัวยักษ์
ไข่เต็มท้องเลยนะครับ อืมสามตัวนะครับ
ปลาสดสด
วันนี้เราจะปิ้งกินกันแซ่บๆเลยครับ
อืม
อืม คลุกกับเกลือไปนะครับ แบบนี้
อืม
แล้วทำไงต่อครับ ทาครับ ทาด้วยแป้งมันนะครับผม นี่ทาตรงตัวปลานะครับ นี่ ทาสองด้านครับ แล้วก็เคาะๆออกครับ ไม่ต้องหนาครับ นี่ครับผม ทาแบบนี้ให้ทั่วๆนะครับ ตรงเกล็ดปลานะครับ
อืม
อืม ตรงหางเนี่ยทาครับ
อืม
ทาไปทั่วๆอย่างนี้เลยนะครับผม
อืม
นี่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 โอเค แล้วทำการตบๆเคาะๆออกนะครับ ไม่ให้เขาหนาเกินไป
อืม
นี่ทาไป
อืมโอเค
โอเคนะครับ ไปตรงนู้นเลยก็ได้ครับ เตรียมไว้สำหรับการปิ้งนะครับ นี่ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั่วๆเลย นี่ก็ทำเหมือนกันครับ ตัวต่อไปโหไข่ทะลักออกมาแล้ว โอ้ย
อืม
น่ากินมากครับแต่ว่าปลาชนิดนี้นะครับก้างจะเยอะหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่เนื้อเขาจะอร่อยนะครับปลาพวกนี้ที่ก้างเยอะๆเราก็ชโลมแป้งมันลงไปครับนี่ให้ทั่วเกล็ดเขานะครับ
อืม
รับประกันว่าเวลาเราย่างเสร็จนะครับ
โอ้โห
อืมลอกออกมาเป็นแผ่นเลยครับหนังเขาครับ
อืม
โอ้ไข่ทะลัก
อืมอืมโอ้ อืม
นี่นะครับ
อืม
นี่ทำให้ครบสามตัวเลยนะครับ
ปิ้งไปเลย
นี่นะครับใส่บนตะแกรงเลยนะครับตะแกรงปิ้งนะครับตะแกรงปิ้งย่างนะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ ใส่ได้กี่ตัวครับเนี่ย
ใส่ไปสามตัว
โอ้
โอ้ใส่
ตัวใหญ่จัด
ใส่ไปได้สองตัว
ได้แค่สองตัว
มาถึง อืม โอเค
นี่นะครับโอเค
ไปใส่อีกตัว
เราไปลงเตาย่างเลยครับ
ย่างไปเลย เออ
นี่ไฟกำลังได้ที่นะครับ
อืม
ร้อนเลย
อืม
อ่านี่ครับ รอชมครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นี่เรียบร้อยครับเสร็จไปสองตัวนะครับกำลังปิ้งตัวที่สามอยู่ ก็จะเอาสุกประมาณนี้นะครับเพราะว่าเนื้อนุ่มละโอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอตัวที่สามนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับตัวที่สามครับผม เดี๋ยวเราออกจาก ที่ปิ้งนะนี่ครับโอ้สุดยอดไหมครับขอดูหน่อยครับ ดูไข่ครับ โอ้ยนี่ครับเวลาเราใส่แป้งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่ามันจะร่อนออกง่ายอยู่นะครับ โอเคครับผมนี่นะครับทุกคนเรามาลองแกะเปลือกกันดูครับทุกคนโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ
โอ้ยมันลอก้มาเนื้อขาวๆครับ
ย อุ้ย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 
เนื้อขาวๆโอ้มันลอก
โอ้เยี่ยมโอ้โห
ลอกแบบโอ้ลอกแบบง่ายมากเลยนะ
โอ้โห
มันลอกง่ายมากทุกคนดู
โอ้โห โอ้โห
สุดใจอะดูดิ
ใจโอ้โห
ดึงเนี้ย อ
โอ้โห
ื มดมดม
ใคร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 
ดมดูไข่หน่อยครับดูไข่หน่อย
เอออีกา
โอ
เหมาะขนาด้โอ้โห
ยดูแม่ลองเอาเปิดเนื้อหน่อยครับเปิดเนื้อขาวๆหน่อย
อือหือ อือหือใคร
เปิดเนื้อขาวๆหน่อย
ใครลำกัน
ดูดิทุกคน โอ
แต่ระวังกลางห้น่อยหนึ่ง
ยนี่นะแต่ก้างมันเยอะหน่อยนะ
อืม
ดูดิ
ลองมาลำ
ก้างมันเส้นๆแต่เนื้อมันอร่อยครับ
ปลามีก้างมันลำ
วันนี้เราก็กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนื
อืม อ มี่
สามตัวเน้นๆครับไข่เน้นๆโอเคครับเราไปกินข้าวครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนขอให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไฮไลท์ของมัน